การศึกษาก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับของ นักเรียน ทุกคน ดังนั้นปีนี้ นักเรียนชั้นป .6 นะครับได้ เดินทางมานะครับถึง ปีสุดท้ายนะครับที่ต้องจากที่ต้องอำลา จากโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวีนะครับ ก็ขอให้ลูกมีความพยายามมีความตั้งใจ ที่จะศึกษาต่อนะครับแล้วก็ ให้ประสบความสำเร็จใน การเรียนนะครับแล้วก็มีความสุขใน ชีวิตตลอดไปครับ
ก็เนื่องในโอกาสที่ลูกๆป.6 ของโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวีนะครับจบการศึกษา จากโรงเรียนไปก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ไปเรียนในสิ่งที่ลูกๆต้องการทุกคน ขอแสดงความยินดีทุกๆคนครับ
ถึงนักเรียนป.6 ค่ะ จากนี้จงใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ในช่วงเวลาดีๆ ณ วันนี้นะคะ ลูกๆของคุณครูกำลังจะจบชั้นป.6 แล้ว คุณครูขอให้ลูกๆทุกคนเรียนในชั้นสูงๆขึ้นไป และก็ประสบความสำเร็จในอนาคตทุกคนนะคะ Congratulations
ด้วยรักและผูกพัน
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ในโอกาสที่จะจบปีการศึกษาในปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ สอบเข้าม.1 ได้ทุกๆคนเลยค่ะ
Love you goodbye love you goodbye congratulations bye.
การทำนายอนาคต ที่แม่นยำที่สุด คือการลงมือทำด้วยตัวเอง ขอให้นักเรียนป.6 ทุกคนโชคดีครับ
หน้าที่ครูคือให้ไม่เลือกสิทธิ์ทุกชีวิตผิดถูกคือลูกหลาน จะยากดีมีจนคนขอทาน สิทธิ์คืองานของครูอยู่ร่ำไป
จากปีการศึกษาที่ผ่านมาลูกได้เรียนและตั้งใจจบแล้วครบแล้วนะคะที่เราเรียนมา 6 ปี จากนี้ไปขอให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จได้เรียนนะคะโรงเรียนที่ลูก ต้องการทุกคนโชคดีนะคะ
สำหรับคุณครูนะคะวันนี้ครูก็จะไม่บ่นแต่ขอฝากนักเรียนทุกคนไว้ว่าขอให้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการดำรงชีวิต ขอให้เป็นคนดีคนเก่งเพื่ออนาคตของลูกและครอบครัว โดยนึกถึงพ่อและแม่เป็นสำคัญค่ะ
ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ
บ๊ายบาย
See you again. Love you จุ๊บจุ๊บ
Hello, grade 6 students of Nathawi Municipality School. We're glad that you are successfully finished your school year, and we are glad as teacher that you are proceed to the next level of your life, and that's it's going to Matthew in the next year. And we are thankful for this. Bye-bye. Thank you.
ในฐานะที่ครูเป็นตัวแทนของนิสิตฝึกสอนนะคะ แล้วก็ได้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 ด้วย วันนี้นักเรียนก็ได้จบชั้นป .6 แล้ว คุณครูก็ขอให้นักเรียน ตั้งใจเรียน เรียนในระดับสูงๆ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะคะ บ๊ายบาย
Hello, Prathom 6 students. First, teacher said for congratulations for all students. And the final is primary trips. อันดับแรกครูวลัยก็ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับการสิ้นสุดการเดินทางในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ And start for the secondary trip แล้วก็เริ่มเดินทางเข้าสู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ Teacher hope and wish for all students will come back to our school again. ครูก็มีความคาดหวังและรอคอยนะคะลูกว่าลูกๆอาจจะกลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเจอ directors เจอผอ teachers friends sister มาเจอผอ มาเจอน้องๆมาเจอคุณครูนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ในฐานะที่ครูวลัยเป็นคุณครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราก็อยู่ร่วมกันมา 1 ปีนะคะลูก แล้วก็เจอกันในช่วงออนไลน์ตอนอยู่ป .5 นะคะ ก็ในฐานะเป็นครูประจำชั้นครูวลัย1คนต่อนักเรียน 33 คนเนี่ยก็ต้องเข้มงวดกันบ้างในบางเรื่อง แต่ว่าครูวลัยก็อยู่บนพื้นฐานของความหวังดีนะคะ ความหวังดีแล้วก็ตั้งใจที่จะตักเตือนให้ลูกๆเป็นคนดีอยู่ในระบบระเบียบนะคะครูวลัยทำอะไรที่ขัดข้องหมองใจหรือกระทบกระทั่งนะคะครูวลัยก็ต้องขออภัยลูกๆด้วยนะคะ คิดว่า ต้องกลับมาหาคุณครู ไม่จำเป็นต้องเป็นครูวลัยคุณครูทุกท่านก็ยินดีต้อนรับนักเรียนอยู่นะคะ Congratulations ยินดีด้วยนะคะ Goodbye love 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 love.
ยินดีด้วยนะคะพี่ป.6 ยินดีด้วยนะคะพี่ป.6 ยินดีด้วยนะคะพี่ป.6
Congratulations.
ยินดีกับพี่ป.6 ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ยินดีด้วยนะ พี่ป.6 ขอให้โชคดีสำหรับการเข้า สอบเข้าม.1
ขอให้พี่ป.6 โชคดีและ Congratulations โชคดีนะคะพี่ป.6 บ๊ายบาย
3, 2, 1.
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา